แก๊งเดียวกันกับพี่นายณภัทรค่ะ ก็เรียกว่าเป็นพี่น้องเนาะที่สนิทกันมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเขาไปเที่ยวด้วยกันเป็นแก๊งเนาะแต่อย่างที่เราทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องนายเองก็ได้มีการพูดถึงเรื่องราวในชีวิตของเขาเนาะในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาใด ๆ รวมไปถึงที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกแหลกสลายที่สุดในชีวิตค่ะ จนค่อยๆลุกขึ้นมาสู้กับตัวเองใหม่อีกครั้ง ก็ไม่รู้ว่าน้องเทศเนี่ยจะมีการเรียกว่า ซัพพอร์ต พี่ชายคนนี้ยังไงบ้างนะคะ ส่วนอีกประเด็นค่ะ น้องเองเนี่ยก็เพิ่งจะตัดสินใจค่ะเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดของบ้านหลังใหม่อย่างช่องวัน สามสิบเอ็ด คราวนี้หลายคนก็เลยทายกันว่า เอ๊ะ แล้วผลงานเรื่องแรกล่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนะ จะได้เล่นกับคุณฟิล์มธนภัทรกับน้องเพิร์ธหรือเปล่า เพราะว่าแอบเห็นค่ะ พี่บอยถกลเกียรตินะคะ โพสต์รูปร่วมเฟรมกัน อ่ะ เดี๋ยวไปฟังทุกประเด็นกันเลยค่ะ
ก็เอ่อจากจากจากละครเวทีเนาะเอ่อก็คือครั้งแรกที่ผมได้ร่วมงานกับพี่บอยเอ่อแล้วผมก็ทำงานกับเขาแล้วรู้สึกว่าเป้าหมายของเขาแล้วเป้าหมายของผม เส้นทางของผมมันมันมันตรงกันนะครับแล้วเหมือนวิธีทำงานของเขาผมผมก็ชอบแล้วเขามี เขามีมี passion กับกับการแสดงมากๆ จริง ๆ ซึ่งซึ่งเป็นอะไรที่ผม admire มากๆ แล้วแล้วแล้วผมก็เลย รู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นการตัดสินใจที่ดีสำหรับผมและเขาครับก็ก็ ต้องขอบคุณพี่บอยที่ให้โอกาสผมมามามาเล่นละครเวทีด้วยครับ ตัดสินใจนานไหมก็ก็ไม่นานแต่ว่าไม่ไม่เร็วมากก็คือต้องต้องต้องค่อยให้คิดครับผมแต่ว่าเอ่อมันเป็นการตัดสินใจที่ผมภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆว่าอนาคตของเรามันจะเป็นยังไงเอ่อที่คุยที่คุยไว้แล้วก็ที่รู้สึกก็คืออยากจะ เป็นนักแสดงที่ลองบทบาทใหม่ๆ เรื่อยๆ แล้วก็อยากจะทำการแสดงในทุกๆ รูปแบบ อยากจะลองอะไรที่ไม่เคยทำอยากจะลองอะไรที่ท้าทาย แล้วก็อยากจะ คือคือถ้าถ้ามีโอกาสพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆก็ผมก็ดีใจแล้วครับ เป็นเป็นเป็นโปรเจกต์ครับ ต้องรอต้องรอพี่บอยประกาศจริงๆมันพูดยากครับ
มันพูดยากเหรอ
ลองลองเดาดูครับ ผมว่าทุกคนน่าจะเดาได้ครับ ก็ก็มีมีมีการ cast ครับ มีการ cast มีการคุยกัน เป็นโปรเจกต์ที่ผมส่วนตัวรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ คนดูเคยเห็นแต่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันจะมีมันจะมีมุมใหม่ ๆ แต่มันก็จะมีความคลาสสิกที่คนดูเคยดูมาก่อนเหมือนกัน
เป็นพีเรียดเบาๆหรือเปล่า
ไม่รู้เลยครับผู้ผู้กำกับมี passion ครับ ทุกคนมี passion ครับ ก็คือจริงๆเราเราก็ได้คุยกันตั้งแต่ละครเวทีแล้วแหละ แล้วก็แบบได้ได้จูนกันได้เข้าใจว่าวิธีทำงานของแต่ละคนเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับเอ่อแล้วแล้วพอตัดสินใจเซ็นสัญญาเขาก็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 บอกว่าจริงๆเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็พยายามแสดงให้ให้ได้ที่ให้ธรรมชาติแล้วก็ให้ได้แบบจริงใจที่สุด เขาก็จะเขาก็จะ happy ตรงนั้น โอ้โหตั้งแต่ละครเวทีแล้วครับผมถอดเสื้อกลางเวทีแล้วครับไม่น่าจะมีอะไรไม่มีใครเขินอายแล้วนะฮะ ก็ไม่ติดครับไม่ติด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 เอ่อผมยังไม่ได้ ได้เชิญไปขี่ม้าครับ คุยครับคุยเรื่อยๆครับพี่พี่นายก็เป็นเป็นรุ่นพี่นักแสดงแบบในวงการของผมที่สนิทเลยแล้วเขาก็คือเราเราผ่านอะไรยากๆมาด้วยกันครับละครเวทีก็เหมือนเป็นเหมือนเป็นพี่ชายจริงๆเลยครับทั้งทั้งทั้งห้าคนเลยครับผมผมผมลึกๆรู้ว่าพี่พี่นายอ่ะเขาคือเขาเป็นพี่ที่ดีมากๆสำหรับผม แล้วเขาเป็นเขาเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากๆจริงๆ เขาเป็นคนที่แบบ selfless มากๆ แล้วก็เป็นคนที่ discipline มากๆ แล้วตอนเราเล่นละครเวทีด้วยกันน่ะเขาเขาคือแรงบันดาลใจให้กับนักแสดงผู้ชายทุกๆคนที่จะมาทุกๆวัน แล้วก็แสดงให้ดีทุกๆรอบ แล้วก็ออกกำลังกายกินอาหารให้คลีนทุกๆครั้ง คือไม่ว่าเขาจะเขาจะ รู้สึกยังไง ผมก็จะ support เขาไปเรื่อยๆครับผมก็ก็เป็นกำลังใจให้กับเขาครับผมแล้วก็ก็ก็ไม่ คือมันมันมันเป็นอะไรที่ที่พูดยากเนาะมันเป็นอะไรที่ผมความรู้สึกแบบเนี้ยผมไม่อยากให้ใครบนโลกนี้รู้สึกเลย ไม่ได้ไม่ได้ปรึกษาไม่ได้ใช้คำว่าปรึกษา แต่ว่าทุกคนก็จะรู้ว่าเขาเขาอาจจะต้องมี support support ที่ที่ดีครับ เราก็เราก็พยายามเป็นแบบว่า support group ของเขา เพราะว่าเขาก็ support เรา